สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องนิดชาแนลนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาจัดช่อกุหลาบวาเลนไทน์กันนะคะ แบบง่ายๆอะค่ะ ก็จะมีนะคะมี ถุงนะคะ กุหลาบ แล้วก็มีดอกคัตเตอร์ค่ะ แล้วก็ มีโบนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาลองลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็นำดอกกุหลาบนะคะเรียงเรียงนะคะ นำดอกคัตเตอร์ นี่ค่ะ ตัดนะคะให้เท่ากัน กรรไกรเราก็ นำใส่ถุงนะคะ ท่านไหนไม่มีถุงแบบนี้นะคะก็สามารถหาถุงพลาสติก ค่ะเราก็ค่อยๆยัดลงไปนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เอาปาด เราจะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ม้วนๆแล้วเราก็เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มัดโบค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกุหลาบวาเลนไทน์นะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แค่นี้นะคะก็มีดอกไม้นะคะ ให้สาวเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็ตัดตกแต่งไปอีกหนึ่ง ตัดตกแต่งให้ดูสวยงามหน่อยนึงนะคะ ได้แล้วค่ะช่อกุหลาบวาเลนไทน์นะคะเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะคะ สำหรับช่อกุหลาบวาเลนไทน์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องน้องนิดชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ